สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้โอกาสอย่างมากเลยครับที่ได้มีโอกาสได้กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านพระเทพวรมุณีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมครับในเรื่องของการจัดงานนมัสการพระธาตุพนมซึ่งในปีนี้ก็เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาครับถึงไม่ว่างานนมัสการพระธาตุพนมครับจะเป็นงานที่ไม่ต้องโฆษณาอะไรก็ตามแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือเรื่องรายละเอียดปีนี้เรามีข้อปฏิบัติอย่างไรนะครับวันนี้ผมขออนุญาตได้กราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์ท่านพระเดชพระคุณท่านพระเทพวรมุณีครับถึงกำหนดการโดยทั่วไปในการจัดงานนมัสการพระธาตุพนมปีนี้ครับขอนมัสการครับ
งานนมัสการพระธาตุพนมปีนี้ ก็ตรงกับวัน ขึ้น8ค่ำเดือน 3ทุกปีจะมีขึ้น8ค่ำเดือน3ถึงแรม1ค่ำเดือน3
ครับผม
9วัน9คืน แต่ปีนี้ตรงกับวันที่18กุมภาพันธ์ถึงวันที่26กุมภาพันธ์2556ในปีนี้พิเศษหน่อย เพราะว่า พระท่านนายกยิ่งรักษณ์ ชินวัตร
ครับผม
ท่านมีความประสงค์อยากจะมาเปิดงานนมัสการพระธาตุพนม
โอ้ปีนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีจะมา
จะมา
โอ้เพราะว่าท่านเห็นบอกท่านมีความประสงค์ที่จะมานมัสการพระธาตุพนมอยู่แล้ว
ใช่ ตอนท่านมาหาเสียง
อ๋อครับผม
ก่อนนั้นท่านก็มาไหว้พระธาตุ
ครับ
มากราบพระธาตุมาบนบานอะไรต่างๆขอพรนั่นแหละ
ครับผม
แต่พอท่านประสบผลสำเร็จแล้วก็ยังอยากจะมา
<laughs> อยากจะมานมัสการพระธาตุพนม
บูชา แก้บนอะไรของท่านนั่นแหละ
คือปกตินี่จะเป็นพระราชมนตรีชวลิต
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้ก็ เป็นโอกาสที่ท่านอยากจะมาเอง
โอ้ครับผมครับ
ก็เลยมาแจ้งให้ทางวัดทางวัดก็ทำหนังสือถึงผู้ว่า
ครับ
แล้วก็ให้ผู้ว่าท่านทำผู้ว่าราชการจังหวัดทำหนังสือ ถึง ทำคณะท่านแหละ
ครับผม
ให้ท่านได้รับทราบตามกำหนดการ
หมายความว่า
ภาคบ่าย
ครับผมครับก็จะมาในช่วงบ่าย
คือจะเปิ ดงานภาคบ่าย
ครับ
เวลา 14 นาฬิกาคือบ่าย 2 โมง
ครับตอนเช้ามีอะไรพระอาจารย์
ตอนเช้านี่ก็มีการแห่พระอุปคุต พระอุปคุตนี่ถือว่าแห่ทุกปี เป็นประเพณีตั้งแต่นู้นตั้งครั้งพุทธกาลพระเจ้าโศกมหาราชนู่นแหละ
ครับ
ฉลอง สถูปเจดีย์ 84,000 องค์นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ฉลองอยู่7 ปี 7 เดือน 7 วันนะ ก็มักจะมีพวกพยามารมารังควานก่อความวุ่นวายเกิดขึ้นในงานก็ พระสงฆ์ก็เสนอว่าไปอาราธนาพระอุปคุตซึ่งท่านมีอิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์มาก อิทธิฤทธิ์มากกำลังประทับอยู่ที่ใต้มหาสมุทรสะดือทะเลนั่นแหละ แต่พระสงฆ์ก็ตกลง ให้ไปอาราธนาท่านก็มาก็รักษางานปรากฏว่าก็มีพญามาร
ครับผม
มารังควานเหมือนกันก่อกวนแต่พระพุทธก็แสดงอิทธิฤทธิ์จับพญามารผูกไว้
ครับ
จนงานเสร็จนั่นนะคือเราก็ถือเอานิมิตอันนี้ ไปอาราธนาพระอุปคุต ที่ริมแม่น้ำโขงสมมติว่าเป็นสะดือทะเล ซึ่ง ในอำเภอธาตุพนมเนี่ยจะเป็นคนดำลงไปอาราธนาอธิษฐานอาราธนาท่านแล้วก็ส่งให้ท่านผู้ราชการจังหวัดนครพนม
ครับ
จากนั้นก็อัญเชิญแห่มาตามถนน ที่หน้าวัดพระธาตุพนมเข้าสู่วัดพระธาตุพนม
ครับปีนี้พระอาจารย์มีแผนยังไงหรือว่ามีแนวคิดยังไงเพราะว่าคนมาร่วมงานนี่เป็นแสนแสนปีหนึ่ง
ที่มาส่วนมากก็เป็นคนใจบุญ
ครับผม
มีบุญมีกุศลเรียบร้อยมีศรัทธามาก
ครับ
จึงมาแต่คนที่ไม่มีศรัทธามาเพื่อ ทำในสิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่บ้างแต่ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขารักษางานอยู่
ครับผม
400-500 ชีวิต
ครับ
อพปรบ้างทหารบ้างมารักษางานอยู่สอดส่องดูแลภายในวัดก็มีกล้องอยู่ตั้ง 40-50 ตัวที่จะส่องดูไอ้พวกนี้อยู่ที่มีเยอะทุกมุมของวัด
ครับ ครับ ครับผมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ตำรวจเขาจะต้องดู
ครับผม
ให้ละเอียดนอกจากนั้นความศักดิ์สิทธิ์พระธาตุนี้ก็ใครทำไม่ดีไม่ร้ายก็กลับไปก็เกิดวิบัติ
ครับผม
เกิดวิบัติเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแก่ตัวเองนั่นแหละ
ครับ อาจารย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือการมานมัสการพระธาตุพนมเนี่ยทุกปีก็จะมีคณะต่างๆเมื่อก่อนเราก็จะเดินมาฮะพระก็จะนำหน้ามาพระนำขบวนมาอะไรประมาณนี้ฮะทีนี้พอมาบ้านเราแล้วเนี่ยก็อยากจะข้ามไปฝั่งลาว อันนี้พวกทางฝ่ายบ้านเมืองก็เป็นห่วงนะฮะเพราะว่าพระบางรูปก็อาจจะไปทำให้ดีไม่งามไปดื่มเสพสุราอะไรประมาณนี้ฮะปีนี้พระอาจารย์มีแนวปฏิบัติยังไงครับ
ปีนี้ประเภทพวกเดินมาอย่างกาฬสินธุ์นี่เขาเดินมาทุกปีนะนุ่งขาวห่มขาวเป็นเดือนนะ
โอ้เดิน
ค่ำที่ไหนยังมีอยู่ยังมีทุกปี
ยังมีฮะ อ๋อครับผมครับ
เป็น 7-8 พันบางทีก็หมื่น
ครับ
มาเดินมาวันก่อนงานหนึ่งวันเขาก็มาไหว้พระสวดมนต์จนสว่าง
ครับผม
ฟังเทศน์ฟังธรรมจนสว่างแล้วก็กลับไป ทางจังหวัดเขาก็ผู้ว่าก็เอารถมา 70-80 คันมารับกลับคืนไปอันนี้เขาทำมาประจำแต่ว่าที่พระมาในงานแล้วนำญาติโยมมานี่อยากจะข้ามไปไหว้พระธาตุอะไรที่เขาว่าอยู่
ครับผม ครับ พระธาตุธาตุพระวัง
ธาตุพระวังนั่นแหละอยู่ฝั่งโน้นเนี่ย
ครับผม ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นธาตุบริวาร
ใช่
องค์พระธาตุพนม
ธาตุบริวารคือเขาเอาของมาจะมาสร้างพระธาตุแต่วันสร้างเสร็จแล้วก็เลยสร้างอันเล็กๆไว้นั่นธาตุพระวังนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามาเป็นคณะพระนำนี่ไม่มีปัญหาเลย
ครับผม
เพราะพระเป็นก็เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาของญาติโยมเขาจึงมาตามกันแต่ไอ้พวกบินเดียวเนี่ย
ครับ
พวกบินเดี่ยวหรือปลอมบวชนี่แหละปลอมบวชเอาผ้าเหลืองมี
ครับผม มีเยอะ ครับครับ
เราจับได้ทุกปี
ครับ
ปลอมบวชแล้วก็อยากจะไปแทรกไป
ครับ
แล้วก็ไปแล้วก็ไปดื่มไปอะไรต่างๆไปชิมไปที่เขาวางขายเป็นแถวนั่นน้ำดื่ม
ครับ
สุราบุหรี่อะไรมันมีหมดอันนั้นบินเดี่ยว
อ่า
แล้วก็เมื่อสุดท้ายแล้วก็ เสียสติแล้วทีนี้นอนเล่ระนาดแล้ว
ครับ
อันนี้เราจะเป็นหน้าที่ของทางราชการเขาดำเนินการ
ครับเขาคือดำเนินการเด็ดขาด
จับได้แล้วก็เอามาให้พระ แล้วก็สึก
ศึกแล้วดำเนินคดีอาญาด้วยนะพระอาจารย์
ได้
ครับเพราะฉะนั้นปีนี้เข้มงวดพิเศษ
อันนี้ ก็ทำเข้มงวด
แต่ไม่ได้หมายความว่าห้ามข้ามไปไม่ใช่
พวกที่มาด้วยดีมีเป็นคณะนะเราไม่ได้
ครับ
อนุญาตให้ไป
ครับผมแต่อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ถ้าหากว่ากลุ่มที่ปลอมบวชมาหรืออะไรประมาณนี้ก็ชอบบิณฑบาตตอนเที่ยงคืน
เดี๋ยวนี้เรามีพระวินยาธิการ คือพระเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
ครับผม
ซึ่งทางคณะสงฆ์ก็แต่งตั้งไว้ทุกอำเภอ
ครับ
ได้เข้ามาร่วมกันปฏิบัติงาน
ครับ
จดจ้องอยู่พระพวกนี้ขึ้นทะเบียนไว้
ครับ
พระมาจากไหนขึ้นทะเบียนยึดทุกสีสุทธิไว้ก่อน
ครับ
แล้วขึ้นทะเบียนไว้ขึ้นทะเบียนไว้
ครับ
ท่านมี
ครับท่านผู้ชมครับผมขอกราบเรียนว่าในปีนี้เรื่องของการที่จะเกิดอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงหรือว่าสิ่งเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นนั้นทางคณะกรรมการท่านได้มีการประชุมกันเรียบร้อยทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งว่าเป็นเรื่องของการจราจรอะไรต่างๆซึ่งมันคับคั่งมั่งแออัดมั่งเราก็มีการดำเนินการในส่วนนี้แล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ท่านอยากทราบก็คือเมื่อมางานนมัสการพระธาตุพนมแล้วนี่เดิมทีนี่จะมาดูแสงสีนะอาจารย์ สมัยย้อนไปเมื่อประมาณ 40-50 ปีแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วครับอยากจะมาปฏิบัติธรรมอยากจะมา ฟังพระธรรมเทศนานี่ยังไงครับอาจารย์
อันนี้มีทุกวัน อันนี้ก่อนที่จะเวียนเทียนทุกวันมีเวียนเทียนทุกวัน คือตอนเย็นนี่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนี่ ถึงเวลา 20:30 น.นี่เขาจะสัญญาณพลุขึ้นปึ้งแล้วก็ให้หยุดเสียงทุกเสียง
ครับ
และประชาชนก็มานั่งรวมกันอยู่แล้ว ในบริเวณเต็มไปหมดแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็นำไหว้พระอาราธนาศีลแล้วก็พระสงฆ์ที่เราอาราธนามาจากจังหวัดต่างๆซึ่งเป็นนักเทศน์มาแสดงธรรม15 นาทีมั่ง20 นาที จากนั้นก็นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยเวียนเทียนจนครบ3 รอบทุกวัน
ครับผม
อันนี้เป็นหัวใจของงาน
ครับ
นอกจากนั้นก็มีหน่วยงานรับบริจาคอะไรแต่แห่กองบุญเพื่อเทิงอะไรต่างๆ
ครับ
ทั้งวันทั้งคืนมัน
ครับ
สนั่นหวั่นไหวมัน
ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ให้อำนวยความสะดวกในการบำเพ็ญบุญกุศลนะ
ครับเพราะฉะนั้นงานนมัสการพระธาตุพนมหรือว่าบุญเดือนสามเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นชาวลาวชาวไทยก็จะมาตรงนี้ครับขอให้พระอาจารย์ได้เชิญชวนบรรดาพี่น้องที่เป็นนักแสวงบุญมานมัสการพระธาตุพนมในช่วงเวลาดังกล่าว
ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน อ่านอ้างเอาเดชอำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งมีองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ จงได้ดลบันดาล ให้ญาติโยมได้ มีศรัทธา คนดีทั้งหลายหลั่งไหลไปกราบไปไหว้ไปนมัสการองค์พระธาตุพนมให้เยอะๆส่วนคนใดที่มีจิตใจอกุศล คิดไปในทางที่ไม่ดีก็ขออย่าให้ได้มา ขอเดชอำนาจพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวเทวดาผู้มีหูแก้วตาทิพย์จงห้ามเอาไว้อย่าได้มารบกวน โดยเฉพาะนอกจากพระอุปคุตคุ้มครองแล้วก็ขอให้เทวบุตรเทวดาพญานาคราชทั้งหลายที่เฝ้าพระธาตุอยู่นี้จงได้ดลบันดาลให้พวกนั้นอย่าได้เข้ามาใกล้ มาแทรกในงาน ขอให้ญาติโยมที่มีใจบุญใจกุศลมีศรัทธาจงได้ ไปร่วมบำเพ็ญบุญกุศลในปีนี้ ให้มากๆเพราะเป็นปีกรณีพิเศษมีพิธีแห่พระอุปคุต ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ในภาคตอนเช้าตอนบ่ายมีพิธีเปิดงานพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมทั้งคณะก็จะไปเปิดทำพิธีเปิดงาน แล้วก็แห่กองบุญรอบองค์พระธาตุสืบต่อไปก็ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยบุญกุศลทั้งมวล จงได้ดลบันดาลประทานพรให้ศรัทธาญาติโยมผู้ ชมทางบ้านจงได้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนึกคิดปรารถนาสิ่งอันใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยศีลขอความนึกคิดปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
ญขออำนวยพร